ขอแป๊บหนึ่งบรรลงกงกลง ก็เด้อ <laughs> ขอหน่อยขอโอ้ยหายเลยต้องหายนะทุกคนนะโอ้ย มีเปล่าวะตอนคิดโอ้มีเลย มีเลย ให้บอกว่าให้ไปเลยกับผม ให้ยังไงวะ ให้ นี่ก็ได้ อ๋อให้มีตัวไอ แค่นี้ ให้ <laughs> ตัว H I ให้ก็ได้ไกให้ให้ ใจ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 ตุ๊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  ว้าวเดี๋ยวไปดูว้าวเลย ไปดู ตู ตุกตุกตูว้าว ขอได้ขอได้ขอได้ จะขอดีๆเปล่า ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเอ้ย
ดูเนี่ยไทยรัฐทีวีกันไปยาวๆเดี๋ยวก็มีเรื่องราวมานำเสนอกันแต่ว่าออกไปก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ
แต่ไหนๆถ้าใครจะไปที่วัดสว่างอารมณ์อย่าไปที่จุดเดียวที่ตรงตาทองนิ้วรายเขาบอกว่ามีที่
เฮ้ย
จุดนึงเดี๋ยวจะพาไปดู
จะขึ้นไป
ม่อนห้ามเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อน หนู เอาต้องยังไงเนี่ยครับ โอ้ยรอดเหรอ
อะไรเลือด
เนี่ยไอคนเนี้ยมันเลี้ยงหนู อุ้ยคนนี้ก็แต่งตัวเล่นเหมือนกันนะ
ไม่พี่แต่งตัวเลิศกว่า
อ้าว โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ มาเล่นกับพี่มุกกันอีกแล้วนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองโอเคโอเค